คุณกำลังรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่น่าเที่ยว น่าดู น่าชม และมีผู้คนไปเที่ยวกันมากมาย หากคุณสุขภาพดี ใครชวนไป คุณก็คงอยากจะไป จะไปไหนคุณก็ไปได้ หากคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้คุณลองพิจารณาตัวคุณเองดูสิครับว่า คุณพร้อมที่จะไปเที่ยวกับเขาได้หรือเปล่า ถ้าคำตอบของคุณบอกว่าไม่ ฉันไปไม่ไหว แต่ถ้าสุขภาพของฉันแข็งแรงกว่านี้ ฉันก็อยากจะไป ทำไมสุขภาพของคุณถึงไม่ดี ความเจ็บป่วยทำไมต้องอยู่กับคุณคนเดียว คุณหาคำตอบให้กับตัวเองหรือยังครับ แต่ถ้าหาได้คุณควรที่จะรีบทำ และถ้าหากคุณยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณขาดความเข้าใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ขาดความเอาใจใส่ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ร่างกายของคุณจะป่วยหรือไม่ป่วย มันก็ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณนั่นเอง ถ้าคุณเข้าใจเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน คุณคงอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อย่างแน่นอน เพราะผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นั้นคือภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่ร่างกายต้องการ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นผลิตผลที่ได้จากเซลล์การจดจำของภูมิคุ้มกัน เป็นเสริมอาหารจากประเทศสหรัฐอเมริกา คุณเคยรู้จักแล้วหรือยัง ภูมิคุ้มกันจะช่วยให้คุณปลอดภัยจากโรค คุณสามารถที่จะช่วยภูมิคุ้มกันของคุณให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่ทุกคนต้องการอยากจะใช้ คำแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่ยา เมื่อคุณเจ็บป่วยควรจะไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยในการรักษาโดยเร็ว และก่อนที่คุณจะตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นี้เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของคุณ โปรดทำความเข้าใจกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันก่อน แล้วค่อยตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้ เพราะผลิตภัณฑ์นี้คือภูมิคุ้มกันนั่นเองอย่าได้หากคุณยังไม่มีความเข้าใจในประโยชน์ที่คุณจะได้รับ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายแจ้งความต้องการของคุณได้ภายในเว็บไซต์นี้นะครับ สมัครร่วมธุรกิจ 4ไล้ฟ์ สุขภาพดีมีรายได้